เปิดสุพรรณบุรีสเตเดียมตอบแทนทุกแรงศรัทธา
เราจะเดินหน้าคว้าชัยบุกเข้าใส่ท่าเรือ
พวกเราจะกลับมา Suphanburi FC